จึงมีคำกล่าวว่าอัคคังฐานังมนุษเสสุมัคคังสัตตวิสุทธิยา ฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ในหมู่มนุษย์นี่จะยังเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทาง ที่จะค้นพบหนทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกวัฏสงสารได้ พระพุทธเจ้าทุกทุกองค์จึงต้องมาเกิดในโลกนี้ พระเจ้าเพิ่งกับตรัสรู้อยู่สวรรค์พุนติ ในจวมานสูตรอิติวุตกะคุตกนิกาย เวลาเทวดาจะตายแต่ละองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกัน ขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ขอให้พบลาภอันประเสริฐคือพระรัตนตรัย ขอให้ท่านได้ตั้งอยู่ลาภอันนานๆ คือเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้าแล้วมาเกิดใหม่พบกัน ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ส่วนมากตกนรก บางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญแต่ไม่พบพระรัตนตรัย